ไปกันที่ชลบุรีเลยครับเขามีการเตรียมสร้างจุดพักคอย หกสิบเจ็ด แห่งครับเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดหลังพบนะครับการแพร่ระบาดจำนวนมากเพื่อลดความแออัดในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้นครับ คุณภัครธรเทียนชัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมกับคุณทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีคุณสุคนสุวรรณศักดิ์สินครับนายอำเภอเมืองชลบุรีคุณอภิรัตน์กตัญญุตานนท์ครับสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับลงพื้นที่ตรวจความพร้อมในการสร้างศูนย์พักคอยตามที่ได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดชลบุรีรับผิดชอบกรณีที่มีประชาชนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆติดไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาตัวและมีอาการดีขึ้นเพื่อรอกลับบ้านนะครับ สำหรับการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของศูนย์พักคอยในครั้งนี้ครับมีทั้งหมดสามพื้นที่นะฮะก็มีที่ศาลาประชาคมเทศบาลตำบลคลองตำรุ รับผิดชอบโดยโดยเทศบาลตำบลคลองตำรุนะครับโรงแรมพาราไดซ์อินสาขาห้วยกะปิรับผิดชอบโดยเทศบาลเมืองชลบุรีและศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองแสนสุขนี่ก็รับผิดชอบโดยเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับคาดว่าจะเปิดได้ในอีก สองถึงสาม วันนี่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเลยนะฮะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวยอมรับนะครับว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของจังหวัดชลบุรี มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นเพราะเกิดขึ้นหลายคลัสเตอร์ฮะทั้งในครอบครัวในโรงงาน ทางจังหวัดจึงได้เตรียมมาตรการสร้างศูนย์พักคอยเพื่อผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาและมีอาการดีขึ้น มาพักรักษาตัวเพื่อรอกลับบ้านฮะ เบื้องต้นได้มีการเตรียมความพร้อมจุดพักคอยไว้แล้วหกสิบเจ็ดแห่งครับรองรับผู้ป่วยได้ สองพัน คนเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ
ส่วนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในโรงงานต่างๆนั้นหากมีการตรวจพบจะสั่งห้ามเข้าออกโรงงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคซึ่งได้ดำเนินการแล้ว สามสิบเอ็ด แห่งปิดนาน ยี่สิบแปด วันนะฮะก็เรียกมาตรการ Bubble and Seal นี่นะครับบางคนยังทำงานได้ฮะก็จะจำกัดพื้นที่ไม่ให้ออกมาพบปะกับบุคคลภายนอกเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยที่จะมาเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับ
เมื่อเราพบว่าสถานประกอบการหรือโรงงานใดเนี่ยมีผู้ป่วย เราก็จะไปซีลเขาไว้ไม่ให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาข้างนอก ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการหนักเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถที่จะทำงานต่อได้ แต่อยู่ภายใต้ ขอบเขตที่เรากำหนดก็คือจะต้องไม่ออกมาข้างนอก แต่เมื่อไหร่ที่ตรวจพบผู้ป่วยเนี่ยต้องแยกผู้ป่วยออกมา แล้วก็จำกัดบริเวณของคนที่ทำงานอยู่ในนั้นทุกคนนะให้อยู่ในกลุ่มนั้นทั้งหมด ถ้าเราพบลักษณะแบบนี้เราจะดำเนินการปิดนะครับ เราจะมีคำสั่งของจังหวัดปิดสถานประกอบการปิดโรงงานเหล่านี้เป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน ถ้าหากว่าไม่พบว่ามีผู้ป่วยแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเปิดทำงานได้ตามปกติ